เออวางลูกวางวาง
เล่นทำเล่นทำไม
เนี่ยเละหมดเลย
เขาเด้อพี่น้อง
เล่นได้เล่นได้
เค้กตีลังกาเต
จ้าน่ารักน่ารักจ้า
ปลาเผาก็ตำบักหุ่ง
จ้าน่ารักจ้าน่ารัก
ไก่ย่าง
มาสิยายมากินตำมะละกอสิ เฮ็ดศิลปะ
แถว
อะไรอยากตำมะฮุ่งก็เมื่อคืนนี่
ร้านมานางหัวยิ้มโมยตุยไม่ตุยเมื่อคืนนี้ยาวแต่วันปะนะ
ใส่ไว้เฉยๆยาย ที่นอนตำหลายเหี่ยวใส่บอล บืนอยุหันละบืน อ่ากินข้าวเร็วดูจะดูเพชรกินข้าวเลย มาแม่จอย เยี่ยมจอยไหม ทวดจ๋า เออ ไปก่อนเด้อทวด เออ เดี๋ยวไปเอาไหม
ไปหาเลย มาถึงแล้ว คิดถึงห้องห้องมากเลยตาผล
นี่หวยนะ
นี่ของพลอยนะ
นี่หวยไฟนะ
ของพลอยให้พี่โสกินไหม
เฮาข่อยได้บ้าง
ให้พี่โสกินนะคะ
เราจะทำงานให้มาก่อน
จ้า
เฮา
มาถึงแล้วมาถึงกล้วยเตย
มันไม่เจ็บมันเจ็บมันเจ็บขามันนี่เห็นไหมเนี่ย
เออมันกัดกันเมื่อเช้านี่ละ
เนี่ย
โอ้มันจะติดความว่าอยู่ที่ไหนไหน
น่ะน่ะน่ะ
โอ้ไปไปกัดกันไหมเนี่ย
ไปหาหมอไหม
ไม่คุณว่าหมอไม่อยู่เนี่ย
เอาห้องไปหาหมอ
ไม่ ดูเลยกินได้ให้ก่อน
หยุดหยุด
หลับแล้วจ้า มาเล่น มาหอดบ้านแล้ว ให้แตนอาบน้ำให้แล้ว นอนสบายเลย น้องพลอย น้องเพชรนอนข้างในค่ะ ผู้หนึ่งหัวก็เอาลงอู หลับเราก็จะได้ยกเขาในเฮียนนะจ้า น้องเพชรยกเขาแล้ว คน ผู้ล่างบ้าน ผู้ล่างบ้าน แต่ฝนล่างพื้น ฝนตกสนิมขึ้น ฝนแห้งค่ะพี่น้องหัวกระเซ้า ต้องคงอย่าแต่นเด้อพระเจ้าสะอ่อนพอ นี่ตะตูนดกๆพี่น้อง ตัวนั้นมีสองหน่วย ต้นน้อยๆมีสองหน่วย อันนี้ต้นนี้ไม่ได้ปลูกด้วยจ้า ไม่ได้ปลูก นี่แหละจ้ามองเพิ่นเกิด ก็นะเนี่ยแผ่นดินกันแล้ว เอาโค้งเกิดเองจ้าแต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่ซ้ำปลูกก็เลย ปลูกยังกระดกไม่ใช่แตน